สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆ และผู้ติดตามชมกันนะครับ ที่ดูกันพระวันนี้ วันที่ 18 เอาละวันนี้เปิดงานใหม่ข้าราชการหยุดไปต้อง 5 วันนะกลับบ้านนอกกลับบ้าน นอกเราเยอะแยะเลยกลับกันไปหลายคน กลับมาแล้วก็มาแล้วตอนนี้ มาแล้วครับพยายาม มาสู่ ไอ้ ภูมิลำเนาเดิมกลับไปภูมิลำเนาเดิมกลับมาสู่ที่ถิ่นฐานเดิม ครับท่านที่นำกล้วยน้ำว้า อินทผลัมสดนะมาฝากมาจาก และลำพะเยามาจากนู่นนะจังหวัดพะเยาเขาฝากลำไยมาให้2 ลังผมตกใจลองบอกแม่บ้านดูสิ เช้าถ้วยแกงถ้วย ทำบุญตักบาตรเสร็จ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับวันนี้แสงแดดเปรี้ยงเมื่อคืนตอนเย็นฝนตก น้ำท่วมเลยรังสิตนะ แถวบ้านผมเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยของหลวง15น้ำท่วมหน้าซอยแต่ตรงนี้แห้งแล้วนะฮะ สบายใจได้นะครับ เพราะว่า มันมี น้ำท่วมมาแหละฝนตกมาเยอะๆเข้าระบายไม่ทันท่อระบายน้ำ นะครับแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น พี่ที่เดินทางก่อนจะไปเขาก็แวะมานะ พี่พรสงค์เทียนคู่หนึ่งสังฆทานอะไรห่อหนึ่งแล้วก็ฝากไปขอนแก่นมั่งอุดรมั่ง โคราชส่วนมากโคราชเยอะผมก็เลย เนี่ยตอนนี้มาได้รับอะไรรู้ไหมฮะ อินทผลัมสดๆเลยไปกิโลบอกโล600-700อุแล้วมาให้พี่พรสงฆ์เอาตังไปว่าไม่ได้แล้วให้ไว้ทานกัน แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าใครมาพวกก็แจกต่อ ลำไยจากจังหวัดพะเยาพี่ลุงมาฝากมาให้ นี่แหละเสน่ห์ ที่ลืมไม่ได้เลยหัวหอมแดงเนี่ย มาจากอุบลราชธานีเนี่ย เขาฝากมาเขามากันนะมาถึงวันมาคืน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็เช้าเขาก็แวะมาให้กันเนี่ย ขอบคุณนะครับหลายสิบพระเจ้านะมีข้าวสารจากศรีสะเกษ เอาข้าวหักครึ่งมาให้น้องหมาด้วยข้าวดำนะข้าวดำ ข้าวแดงผสมกันนะครับ แล้วก็ยังมีอะไร หน่อไม้จาก หนึ่งปราจีนบุรี มาประจำเลยเอารับอย่างเดียว ครับหน่อไม้ต้ม ก็มีความสุขเสน่ห์ของคนไทยเรานะครับเห็นแล้วก็ ทำให้เกิด ผมก็เกิดความสบายใจด้วยแล้วก็เกิดความดีใจว่าพี่น้องเรายังมีห่วงใยอาทรเขากลับมาอยู่บ้านเขาก็ทำงานกันเนี่ยข้าราชการก็มีอะไรก็มี ฝากบ้านด้วยนะพี่พระสงฆ์อ่ะครับอยู่ใกล้ๆกันดูแลกัน ข้าวปลาอาหารก็นำมาให้กินกัน ผมก็ดีใจนะครับแล้วก็ถูกใจ แล้วก็ยังมีว่าคนมีน้ำใจอยู่ในสังคม อย่างนี้ตรงนี้นะ นี่พระวันนี้ผมเตรียมมากี่ตลับไม่รู้เนี่ย หลายตลับเกือบ10ตลับลงมาเลือกหยิบเอานะครับ ชอบตรงไหนก็หยิบใส่เข้ามาให้เขาดูกัน วางให้ดูกันเยอะแยะ นะครับเป็นเสน่ห์ของสังคมอ่ะเดี๋ยวผมมาดูชมองค์แรกกันเลย นะครับ องค์นี้เดี๋ยวบิดข้างๆคือเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะ จะเห็นนี่แสงแดดเปรี้ยงเลยเนี่ยใช้แสงแดดอย่างเดียว เป็นเสน่ห์เลยนะครับที่นำของมากกว่าขอบคุณมากนะครับทุกคน เช้าเจอพรสงฆ์มั่งไม่เจอมั่งเจอแม่บ้าน เขาก็ ขอบอกขอบใจเดี๋ยวจะฝาก บอกให้นะว่า เอาของมาจากบ้านนอกให้แล้วมาเยอะแยะ กินสนิทปากเลยนะครับ ทานกันอย่างจะสนิทปากไม่ต้องกลัวลำไยเนี่ยแม่เขาบอกปลูกเองนะไม่ได้ซื้อมาคุณลุงจากนู่นพะเยานู่นนะ เมื่อก่อนเคยมาอยู่ประธานพร ขับรถเลี้ยงหมาให้ผมมาหลายสิบปีตอนหลังพ่อแม่เสียชีวิตก็ต้องกลับไปบ้านนอก กวากลำไยมาให้ลูกบะเล่งบะเล่งเลยบอกปลอดสารพิษนะพี่ ครับก็นี่แหละขอบคุณมากเลยนะครับพี่ลุงแล้วก็พี่น้อยพี่จิ๋มพี่อ้อย เยอะเลยนะเอามากันฝากกันส่วนมากจะเป็นรุ่นน้องผมหมดนะผมเรียกพี่หมด <laughs> ที่สำคัญก็มีปลาร้ามาด้วยนะ ปลาร้ามาจากนู่นนะอุบลนู่นนะ เอามากวากนะเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเช้ามาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกล้วยเนี่ยมาเป็นเครือเลย เขามาให้ ก่อนที่เขาจะไปเราก็ขวากไป สังฆทานห่อไปถวายวัดด้วยเทียนด้วยเขาดีใจนะ พวกนี้จะมีปัญหาอะไรเขามาอยู่ใกล้ๆประธานพรเราก็ช่วยกันหมดดูแลได้หมด แก้ปัญหาให้กับสังคมได้ เจ็บไข้ได้ป่วย จะติดต่อธุระอะไรผมก็จะเป็นธุระให้เขานะครับ ความดีฉะนั้นเนี่ยที่ช่วยเหลือกันไม่ใช่แต่ดูแลแต่หมานะ คนนี่ยังดูแล เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นร้อยคน นะครับหลายร้อยนะป่วยผู้พิการอะไรก็ช่วยเหลือกันหมด นะครับผมก็จะช่วย ตกทุกข์ลำบากได้ยากอะไรครับขอบคุณ อาจารย์เชนะครับแหมโทรมาซะด้วยว่า เห็นพระแล้วสวยดีนะพรสงฆ์ ลงคะกันนะพรสงฆ์ ลงไปเถอะ ได้เงินมาเลี้ยงสุนัขมั่งอะไรวะครับขอบคุณครับอาจารย์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ แต่ผมยังติดใจเทียนพรรษานะ เทียนพรรษาของพวกเรานะติดใจ เทียนพรรษาเอาองค์นี้ผ่านไปองค์แรกครับ ชอบจริงๆเลยลายพนมมาวางก็ นักข่าวก็ถ่ายมาให้ดู สวยมากๆเลย ทำได้ยากนะเขาบอกเขาโชว์แค่เดือนหนึ่ง เทียนพรรษา โชว์แค่เดือนเดียวนะเขาบอกนะ พรสงฆ์ เนี่ยเขาโชว์แค่เดือนเดียว แต่องค์ที่สองเอาองค์ที่สองออกมา เขาบอกเขาโชว์แค่เดือนเดียวนะ เขาเก็บแล้ว เขาไม่เก็บแล้วเขาก็ไปทำแล้วก็ไปทำลายหรือยังไงก็ยังไม่รู้แกะใหม่บล็อกใหม่เขาว่างั้นทำใหม่ ปีหน้าอาจจะเป็น พญานาคเป็นอะไรงั้น ถูกใจครับเสน่ห์ของเมืองไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละครับเห็นเทียนพรรษาฝรั่งมังค่า คนต่างชาติญี่ปุ่นจีนไต้หวันมาถ่ายรูปกันโอ้โหเขาลงข่าวมาให้ดู นักข่าวก็ถ่ายทุกวันนะ นู่นทั้ง เมยาโมนู่นเนี่ยโคราชนู่นเนี่ยไปตั้งไว้แถวๆนั้นสวยงามฝนตกก็ไม่กลัวแดดร้อนก็ไม่กลัว เพราะเทียนเราแน่นอนนะ พรรษาเราเอาขอบคุณ โอ้โหต้องขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีเลยพี่ใหญ่ใจดี คุณพี่ธวัชชัยหนองคายโอ้โห นะครับ ฝากกระตังมาช่วยเลี้ยงน้องหมา ผมได้พระจากพี่พรสงฆ์ไปส่องไปเจอเลข53โอ้โหเขาก็ซื้อไปเยอะที บอกซื้อไปหลายตังค์ เขาก็เลยถูกมาเขาฝากตังค์มาหลายพันนะเนี่ย พี่พรสงฆ์จัดพระให้ผมสวยๆสัก 2-3 องค์ ผมเชื่อใจ พระที่พระสงฆ์ส่งมานั่นเนี่ยอะไรก็ได้ แต่ผมไม่บอกเงินนะมากน้อยเท่าไหร่ ก็หลักหมื่นนะ ช่วยมาเรื่อย นะครับก็ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ ผมรู้แล้วพี่เขาชอบพระแบบไหน พี่ธวัชชัย จังหวัดหนองคายนะ บอกพี่พรสงฆ์เนี่ย อะไร ก่อนทำบุญตักบาตรแล้วก็บอกทรัพย์ของข้าพเจ้าเดี๋ยวมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระที่อ่าน ในอดีตการข้างหน้านี้เทินสาธุเราว่าไงเขาบอกแม่ ชอบจังเลยพี่พรสงฆ์ท่อง ทรัพย์แล้วก็อะไรข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลในนี้ตุกวดน้ำแผ่เมตตา บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คุณอ้าวฟังผมท่องไปแล้วก็ ดูพระด้วย คุณเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด พี่ธวัชชัยก็บอก ให้ผมนั่งสมาธิ จะได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้าของพระเขาแนะผมนะเนี่ยถามเขาโทรมาแนะผม นั่งสมาธิพี่พรสงฆ์ จิตพี่บริสุทธิ์ดีใจเมตตาอดอ้อมอารี ไม่ละอิจฉาริษยาใครไม่ ว่าใคร ไม่ว่าใครแล้วครับแต่ผมพูดไปตามเรื่องตามราวของผม พี่เขาก็พูดถูกแล้ว ว่าเขาทำไม ด่าเขาโกรธเขาก็เจ็บใจตัวเอง เนี่ยสู้เรา ทำของเราไปนะครับแต่พระนี่อย่าว่าผมนะผมก็ดูไม่ค่อย จะเก่งนะพูดกันไม่เก่งนะดูยังไม่เก่ง พยายามศึกษากันหลายเที่ยวหลายแบบ เอาองค์ที่สองผ่านไป ก็ไม่เก่งอะแค่พอรู้ ว่าเป็นพิมพ์ไหนพิมพ์ไหน ไอ้จะถึงยุคแล้วไม่ถึงยุคเนี่ยคงไม่รู้นะบอกก่อนนะเดี๋ยวจะมา โกรธกันทีหลังว่ากัน ได้ไปแล้วก็ลองให้คนข้างๆเขาดู แต่คนข้างๆเขาบอกมันเก๊มันแท้ก็จะมาโกรธผม คนที่รู้จริงเขามี ก็บอกก่อนแล้วนะเนี่ย ได้ไปแล้วแต่คนเราไม่ชอบคนข้างๆเขาชอบ ก็ให้เขาไปแขวนคอไป อย่างน้อยๆก็60 ปีละ อยู่กับเรามาเนี่ย30 กว่าปี เกือบ30แต่ไม่ถึง24 ปี กับอยู่กับอาจารย์เชเขาเนี่ยก็หลายสิบปี ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็ นะครับนะฮะไม่รู้นะ จะว่าผมเลยนะครับผมก็ยอมรับว่าผมไม่รู้จริงๆ เนี่ยผมก็หยิบมาเนี่ยแต่ละหลับแต่ละหลับ พยายามหา พิมพ์แปลกๆเนี่ยมดนี่มันมานั่งโคนต้นไม้นี่มดเล็กๆบอกบางทีได้พระผมไปเขาโทรมาบอกคุณชำนาญโอ้โหมดไปอยู่ในพระตัวองค์เบ้อเร่อเลย <laughs> ตัวเบ้อเร่อมดกินพระ มันไม่รู้จะกินอะไรอยู่ในศพเขามาเขาเลือกเขาเองเขาหยิบเขาเองเลยบอกแหมมด ตัวกินพระมั้งไม่ใช่มดนะมันมีนะ เปิดไปเนี่ยแหมวิ่งกันจะระเยระยะระเย็บเลยตัวเล็กๆคล้ายๆปลวกแต่ตัวน้อยนะ อาศัยกินพระหรือยังไงไป ผมก็ไม่ได้ทานฉีดไม่ได้ไล่อะไรก็แล้วปล่อยก็ อย่างดีก็ป่าพุ่งพุ่งปล่อยไปไป พระมาอยู่กับพระไม่เอา เขาก็มาอยู่กับพระเลย นะครับ นี่เสน่ห์ของเมืองไทยเราเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละครับมีเมตตาธรรมคำจุโลกเมตตาธรรมก็ต้องเจ้าคุณอลงกต เมตตาหลุดล้มเหลือ ดูแลคนทั้ง เด็กเอ็ดนะเนาะ เดี๋ยวก็มีคุณติ๊กหรอกโทรมา ท่านประธานสงฆ์พี่พรสงฆ์ จะมาบิณฑบาตวันไหนก็ว่ากันฮะมาฮะยินดีต้อนรับ เขาก็เอาเหรียญมาขวากมั่งหลวงพ่อพระยอมเขาก็มานะหลวงพ่อพระยอมกัลยาโนมาบิณฑบาตที่บ้านแถวบ้าน ชมประทานพร มาทีไรก็ผลละหมากลากละไม้เนี่ยโอ้ย เป็นคันรถมาลงมาแจก เป็นผลไม้ดีๆทั้งนั้นเลยที่แกปลูกเองนะปลอดสารพิษงั้นแหละทั้งหมดแกปลูกแกเอง พ่อพยอมมาขวาก พ่อพยอมกัลยาโนเนี่ยมาจากวัดสวนแก้ว พ่อพยอมนี่มีหลายที่นะ มีทั่วประเทศไทยภาคเหนือภาคใต้เลยเป็นที่พักพิงนะ ของคนตกงานเมืองใครไม่มีงานทำไปอยู่ของพ่อพยอมเขารับหมด แต่คนห้ามกินเหล้าเมายานะเขาไม่เอาเลยนะ เขาบอกงดเหล้าเข้าพรรษา พวกเราทำได้แค่3 เดือนก็โอเคแล้วแต่หลวงพ่อพยอมนี่ตลอดชีวิตเลยนะไม่เอาคนกินเหล้าเมายา ไปอยู่แกได้หมดคนเฒ่าคนแก่มีงานทำหมดดูสวน มาบิณฑบาตนี่โอ้โห เอาทุเรียนมาก็ยังมีนะ พ่อพยอมกัลยาโนมาถึงนี่เลยละ มาหลายมาทุกปีอะบิณฑบาตข้าวของมาทุกวัน3 เดือน4 เดือนมาที เอาผลไม้มาแล้วก็เอาเอกสาร มาให้ชมกัน มีผลไม้มีเอกสารทั่ว ที่ที่เขาอยู่อะมีหลายที่นะผมรู้นะ ปาจีนแถวปาจีนแถวเสียกสาแก้วก็มีนะ ไปทั่วหมดแหละแถววางไว้เป็นพระที่พัฒนาที่ดีเด่นเลยนะ หลวงพ่อพยอมกัลยาโนทีนี้เป็นเจ้าคุณแล้ว ไม่แพ้เจ้าคุณอลงกตเหมือนกัน แกบอกแกไม่สร้างเหรียญสร้างพระนะแกสร้างคน คุยกันครับพูดคุยกันหลวงพ่อพยอม สุดยอดเลย หา ที่ติไม่ได้เลยหลวงพ่อพยอมกัลยาโน นะแกพูดเก่งแกบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดแล้วไปพูดคนอื่นเขาก็จะว่าเขาอะไรเขาก็มีบ้างแล้วทักทายเรื่องธรรมดาหลวงพ่อ มาบิณฑบาต ก็เอาลูกศิษย์มานำผลไม้มาเยอะแยะโอ้โหเต็มคันรถ แจกให้ชาวบ้านกินก็บอกมาจากสวนอาตมาเองอะเนี่ยโยม หลวงพ่อพยอมเขาว่างั้นแหละ เราก็รับสิ แจกแบ่งกันก็ให้ทุกคนนะใครทำบุญใส่บาตร ผมก็จ้องเลยละหลวงพ่อพยอมมาแล้วเว้ยพวกเรา ทำบุญตักบาตรนะให้หลวงพ่อพยอม กัลยาโนเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยหลวงพ่อพยอม เขาบอกเราสร้างคนแน่เราไม่ได้สร้างพระมันจะไม่เป็นไรท่านก็จิตใจของท่านอดอ้อมอารีเมตตา แกก็เลยเนี่ยนำผลไม้มาฝากให้พี่น้องชาวชุมชนประทานพร ไปที่อื่นแกก็ฝากทุกที่นะแกบอกทุกที่เลย มาบิณฑบาตก่อนจะมาบิณฑบาตเนี่ยเขาจะบอกนะเนี่ยหลวงพ่อพยอมกัลยโยจะมาแล้วนะเราก็มาช่วยกันใส่ข้าวสารอาหารแห้งข้าวปลาอาหารใส่ไปเถอะแกรับได้หมดอะ โต๊ะเตียงตู้อะไรแกเอาหมดแหละเนี่ยแกบอกเลยเดี๋ยวรถขนมาขนไป ไปทำเก่าที่ อะไรของเก่าแหละบ้านล่องคล่องไม้อะไรที่มันเก่าเตียงหักเตียงพังตู้เก่าอะไรแกจะไปทำใหม่ แกมีช่างแกนะ หลวงพ่อพยอมกัลยาโนโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณแล้วนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาละเดี๋ยวมาใหม่ๆเนี่ยจะต้องถาม หลวงพ่อตำแหน่งอะไรแล้วเดี๋ยวจะต้องถามท่าน จะได้มาคุยกันให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นที่ สุดยอดอะหลวงพ่อพยอมเนี่ยพูดก็พูดนะ ผมเองก็ ศรัทธาท่านเนาะ ท่านดีนะท่านดีมากๆ ไปวัดสวนแก้วผมไปมาแล้วนนทบุรีเนี่ยไปดู ยังไปซื้ออะไร โต๊ะอี้เก่าๆมา 2-3 ตัวตัวละพันพันครึ่งพัน ท่านไม่เอาแพงอะทำไปรีไซเคิลใหม่ พ่อพยอมกัลยาโนสุดยอด ไปทุกที่นะครับผลไม้บานเลยใครตกงานบอกโยมมากวาดหันแต่ไม่เหล้ายาไม่เอานะต้องขยันนะ มานอนไม่ได้นะโยมนะก็พูดอย่างเงี้ยไม่เอา ห้ามนอน มาอยู่กับอาตมานอนได้เป็นครั้งเป็นคราวพักผ่อนได้ เวลานอนก็นอนแต่ถามว่า อยู่กับท่านต้องขยัน มีกินมีใช้ทั้งปีทั้งชาติเลยมีเงินเดือนด้วยไปทำงานกับแกนะ มีที่อยู่ที่พักที่อาศัย ต้องยกให้หลวงพ่อยอมกัลยาโนดูพระกันไปด้วยนะฟังผมเล่าแล้วเนี่ย ผมสัมผัสกับพระผู้ใหญ่หลายองค์เยอะ หลวงพ่อสมชายวัดสว่างบุญกับผมนี่ คุยกันประจำ ที่เอาพระไปบรรจุกูที่สร้างพระใหญ่ที่สุดในโลกนะ หน้าตัก ความยาว140 เมตร คิดเอาแล้ว149 เมตรยาวขนาดไหน เป็นภูเขาลูกหนึ่งเลยนะ จังหวัด นครนายกติดกับสระบุรีเนี่ยไปดูผมไปมาหลายเที่ยว พ่อสมชายนะเป็นพระพัฒนา อันนั้นก็ไปสร้างเหรียญนะ พัฒนาคน ไปสร้างหลวงพ่อที่ไหนแต่ที่ไหนเยอะแยะไปหมดหลวงพ่อทันใจโดนนครสวรรค์วันนั้นก็ชวนผมไป ก็ไปสร้าง โอ้ดีมากหลวงพ่อดีสุดยอดพระผู้นำ ส่วนหลวงพ่อสนองเราเนี่ยมรณภาพไปแล้วหลวงพ่อสนอง อยู่ที่ นนทบุรี หลวงพ่อทองเนี่ยวัดสังฆทานนี่เดินทางทั่วโลกเหมือนกันองค์นี้ไปอินเดีย พาคนไปรู้จักศาสนาพุทธเราเยอะ คุยเรื่องพระคุยไม่จบแล้วครับผมชอบเรื่องพระ แต่ไม่ได้เป็นพระกับเขา คุยนาน รู้จักแทบทุกองค์ไปกราบท่าน เนี่ยพระเก่าๆชมพระกันไปด้วยดูกันไปด้วย หา ยากนะครับหมดแล้วในประเทศไทยเรา ผมว่านะมันหมดจริงๆนะไม่มี น้อยนะที่เขาดีๆก็เข้าป่าเข้าอยู่ตามเขา ลำนงพงไพรกันหมด แต่ที่ ออกมาเดินบิณฑบาตก็มีหลวงตาชื่นนะหลวงตาชื่นเนี่ยเป็นไง เอาเรา ว่ากันตรงๆเอาองค์ที่สุดท้ายแล้วองค์ที่5วันนี้นะเสนอกัน5องค์ ช็อตเดียวจบ ครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ และก็ให้ความ เมตตากดติดตามกันมาเยอะเลยตอนนี้นะ หลายร้อยคน ครับทุกวันเลยกดติดตามมาด้วยคนดูใหม่ก็กดติดตามมา ครับคนเก่าก็ขอบคุณมาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ให้กำลังใจโอ้โหหลายคนเลย อาจารย์เรียกผมอาจารย์ผมไม่ใช่อาจารย์ ดูพระยังไม่เป็นเป็นอาจารย์ไม่ได้อาจารย์เล่าเรื่องธรรมะเนี่ยได้เพราะไปประสบ มาด้วยตัวเอง ไปเอาเขามาคุยสุ่มสี่สุ่มห้าผิดนะฮะ ผมไปประสบด้วยตัวเองนะ หลวงพ่อพยอมหลวงพ่อสมชาย วัดสว่างวัดป่าสว่างบุญ หลวงพ่อ วัดพระบาทน้ำพุ เจ้าคุณเนี่ยนี่เป็นเจ้าคุณแล้วเจ้าคุณลงกฎ วัดบาทน้ำพุเนี่ยไม่เยอะเนี่ยไปมาหลายที่ เดี๋ยวก็หมดจากโควิดก็จะไปใหม่ทำบุญพระป่าเราก็ไปของเราแหละมาบิณฑบาตก็แวะบ้านผมละต้องมากินข้าวร่มท่านถึงอยู่ที่บ้านเลย2 อัน 3 อัน ลืมมาไปเดี๋ยวดีใจได้เงินเยอะ ได้ข้าวของเยอะแยะก็ดีใจเราก็ไปให้ท่านเดินเลยล่ะ นั่งรถอย่างเดียวหลวงพ่อรับบาตรอย่างเดียวสาธุอย่างเดียว เอารถลูกศิษย์ลูกน้องให้ช่วยกัน ท่านมา โรคเอดส์ ก็ตายเยอะเลยตายไปหมดแล้วคนใหม่ๆก็มาเสียดายวัดระฆังองค์นั้น แต่ผมชอบคนเดียวนะคนอื่นอาจจะไม่ชอบผมบอกพระของเป็นพระของพ่อผมของกงผมนะ โอ้โหวัดระฆังสวยไปอยู่ตกอยู่กับใครไม่รู้ถามอาจารย์จางบอกมันตายไปแล้วไม่รู้พระไปอยู่กับใคร หลวงพ่อวัดพยอมเนี่ยพ่อสมชาย เนี่ยแล้วอีกองค์หนึ่งอยู่นครนายกนั้นเสียชีวิตไปแล้ว หลวงพ่อ ธีรศักดิ์โอ้โหองค์นั้นก็พระพัฒนา ข้าวของบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งก็ไปเนี่ย ไปแจกคนยากคนจนไปทุกที่นะปีละพระมาที่หาผมประจำ ทุกปีหลายไป10 องค์เดี๋ยวปีนี้มาอีกแล้ว ปีนี้วัดบางขันจะบิณฑบาต15 รูปวันที่28 กรกฎาคม ครับวันมหามงคล องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10วชิราลงกรณ์นะครับทำบุญตักบาตรผมนิมนต์พระแล้วนะ15 รูปชุมชนประทานพรเดี๋ยวปีนกันหลายชุมชนข้าวสารอาหารแห้งท่านบอกเดี๋ยวไปให้คนยากคนจนเนอะทางภาคเหนืออ้าวตกลงเอาก็ตามนี้ไม่เป็นไรหลวงพ่อ นะครับสุดท้ายนี้คุยกันเรื่องพระเลยแล้วคุยเรื่องพี่น้องที่มาจากทั่วสารทิศ นะนำเข้าของมากวากกันอินทผลัมยังกวากโล700มากวากลำไย2หลังเปิดมาโอ้โหเม็ดมาเรื่องมาเรื่อง อ้าวแจกจ่ายกันไป ครับเดี๋ยวผมต้องสั่งข้าวมันไก่ไว้ก่อนเลี้ยงคนซะหน่อย ได้เงินจากพี่น้องเนี่ยคุณวัชชัยนะให้ตังค์มาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะสั่งข้าวมันไก่ เลี้ยงคนวันที่28นะทำบุญด้วยทำทานด้วย ทำบุญก่อนแล้วมาทำทานสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดี มีความสุขไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ใครทำบุญอะไรก็ทำบุญวันนี้ทุกเช้าทุกวันนี้ก็แผ่กุศลให้พวกเราทุกคนเลยนะครับและรับผลบุญทั่วกัน มีแต่ความสุขกันมากๆนะครับอากาศอย่างนี้สบายๆนะครับขอบคุณครับโชคดีครับ